สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าขาวก็จะมาใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนให้กับต้นทุเรียนนะคะ ตอนนี้ก็ได้สองเดือนกว่าแล้วค่ะ อันนี้ก็ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ก็คือเลี้ยงไส้เดือนเองค่ะ ก็วันนี้ก็จะเอามาใส่ ต้นทุเรียนค่ะ ตอนนี้ก็ได้สองเดือนกว่าแล้วค่ะ ทุเรียนพันธุ์มูซานคิงค่ะ ค่ะ แล้วก็ ใส่ คือใส่ อ่า เท่าไหร่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกได้สองเดือนกว่าแล้วนะคะ ค่ะ ก็ ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนไปครั้งหนึ่ง แล้วก็ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปครั้งหนึ่ง ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนครั้งที่สองค่ะ ก็ใส่เยอะๆหน่อยนะคะ พอดี ของอตัวเองนะคะ เลี้ยงไว้เองของเราเองนะคะค่ะ ก็แตกใบอ่อนเยอะแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีอยู่สิบสามต้นค่ะ ทั้งหมดทุเรียนมูซานคิงนะคะ มียี่สิบสี่ต้นค่ะ แล้วก็มีหมอนทองอยู่ต้นหนึ่ง แต่ปลูกไว้ตรงข้างหลังบ้านนี่ก็ ตรงนี้สิบสามต้นแล้วตรงนั้นสองต้นก็คือ ปลูกไว้ข้างหลังบ้านสิบห้าต้นค่ะ วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนให้กับต้นทุเรียนเป็นครั้งที่สองค่ะ ทุเรียนพันธุ์มูซานคิงค่ะ ตอนนี้ก็อายุได้สองเดือนกว่าแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะปลูกทุเรียนพันธุ์มูซานคิงที่จังหวัดสระบุรี จะสำเร็จไหมจะรอดไหม แล้วก็อีกสี่ปีจะเป็นลูกไหม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ